สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ช่องญุ๋งญิ๋ง Channel วันนี้พี่อยู่จะพามาดูบักจอยออกจากคอกในรอบปีจ้า หมายถึงออกจากคอกเดินนะ ออกจากคอกนอกคอกเดินเลยอะ่ะ เนี่ยมาอยู่ใต้ร่มไม้ คือนางดีใจมาก ตอนแรกพี่อยู่ก็คิดว่าพี่อยู่เลี้ยงวัวนะ แต่ว่าดูไปดูมาเหมือนเลี้ยงม้ายังไงอย่างนั้นนะคะ <laughs> รอดูนางเนี่ย คือไม่อยู่นิ่งเลย คือดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก ส่วนไมอานี่ก็ เออ ฮึบฮึบอยู่ในคอกนะคะ คืออยากออกมากับพี่ เออ ดูมัน ดูมัน เออ อันนี้เขาเรียกว่าวัวเกือบจะไม่เป็นเชือก <laughs> แต่ว่าพี่อยู่เอาอยู่นะจ๊ะ ดูนาง อ่ะ เดี๋ยวจะดูว่านางเป็นม้ายังไง เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่ไง <laughs> แต่ว่านางก็คงความน่ารักนะคะ คึกคัก ตอนนี้นางก็อายุปีกว่าใกล้จะครบสองปีแล้วนะ เนี่ยท่านี้พี่ยูชอบมากเลย นั่งดูทีไรก็หัวเราะตลอดเลย คือแบบว่ามันกระโดดเหมือนม้ามากๆเลย นี่ อันนั้นกับฟัดต้องแรงต้องแรงอยู่นะคะ วันนี้พี่ยูกับพามาเบิงสำนีละค่ะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel และกดกระดิ่งช่องญุ๋งญิ๋ง Channel ให้พี่อยู่ด้วยนะ แล้วก็จะมาลงคลิปน่ารักน่ารักให้ชมกันจ้า